ตบมือให้ลุงเลย โอ้โห โอ้โห เสื้อโปโลลงใหม่ๆนะคะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวบาทรู้ละ ป้ายขาวนะคะ Color T-shirt สามพันห้าร้อย บาทจ้ะ ระวังนะไอ้เบนซ์ค่อยๆ ดูสีก็สดใสอยู่นะคะ
เข้าโรงเรียนเคยซื้อว่าเดินเห็น
มาอ้วน
แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำกินมี
วางมาเลย
แต่ก็อินดีและภูมิใจ
ยังไม่ได้เปิดเลยเพลงเนี้ย
มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จังแม่นดีใจปีแสนสะอ่อน มื้อนี้สิคอนกับตาลงทง ว่าสิไปหาคนผู้อยู่ฟ้าคู่
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
ให้อายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่
อะไรหรอ กี่ตัว ทอมมี่
ปูนี่อีปี
มาแล้วเจ้าเก่า
เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
ทอมมี่จ้า ไนกี้
คือเข้าโรงเรียนคอยซื้อว่าเดินเห็น แต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิ้นว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำกินมี แต่ก็อินดีและภูมิใจ มื้อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง
แปดสิบแปดเหรอ
ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน จังแม่นดีใจปีแสนสะอ่อน มื้อนี้สิคอนกับตาลงทง ว่าสิไป
โหลค่ะ
โปโลจ้า โปโลจ้า
จ้ะพี่ จ้ะ คุณป้าไหนเอ่ย จ้า ว่าไงจ๊ะ จ้า สามพันห้าค่ะ ตัวรีวิวลูกค้าเอาแล้วจ้ะ โอนแล้ว
เสื้อโปโลนะคะพี่ใครใครรออยู่
สามพันนะวอนโปโล
ฮะ
สามพันขายไปเลย อะไรนะคะ
วันนี้เปิดฮูดไหมเปิดจ้าเปิดทุกวันนะจ้าฮูดเราต้องเปิดทุกวันจ้า
ก็เจ้าเดียวกันบริษัทเดียวกันงานมาเจาะคล้ายๆกัน
เดี๋ยวเปิดให้
ใช่สามพันห้าค่ะโปรอยู่นะ
อันนี้เสื้อโปโลนะคะพี่สามพันลูกรีวิวส่งให้ฟรีถามกันมาเยอะมากนะคะโปโลโปโลโปโลทุกวัน นี่อะไรพูม่าเออ
พูม่า สวยนะนี่
พูม่าพูม่า สามพันเท่านั้นนะคะสี่สิบห้าโลอยู่น่าจะอยู่ประมาณร้อยแปดสิบตัวบวกลบนะคะ เนี่ยเอาไปแยกทำราคาได้นะ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้สักสิบเปอร์เซ็นต์พอ
รีวายหายไปตัวนึง
ฮะ
เหมือนกันบริษัทเดียวกัน
แก๊ปจ้าตัวนี้
เออเอ็มไม่รู้จักเลย
add ไลน์เบอร์นี้เลยนะ
ไม่
แอโร่ค่ะตัวนี้แอโร่
บอกว่า
เขาเรียกว่าขายตัว
ค่ะ
กางเกงแบบสแล็กมันๆ ไม่ขายไม่ขาย
คุณตาเลย
กางเกงสแล็กอะโปโล
กินนำกัน ไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยปีเน่
สวยว่ะ
โอ้นี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปีอีปี
มาใครสนใจมาเลยของเพิ่งลงนะคะกางเกงสเวตเตอร์ไม่มีจ้ากางเกงวอร์มไปขายก่อนไหมคุณพี่ งานสะอาดนะเนี่ยขายให้แทบไม่ได้เลยเลยสามพัน
อามานี่อามานี่
ของไม่เยอะเลย
อืม คลาสไซส์ไม่ oversize นะคะตอนนี้เห็นเห็นราคาบางที่อ่ะสี่พันแล้วนะเสื้อโปโลนะคะ
โปโล
เป็นเบอร์สองนะคะรุ่นนี้
อาดิดาสเออมีแบรนด์นะเห็นไหมมีแบรนด์นะ มีแบรนด์เอาไปแยกทำราคากัน โคลัมเบียแม่จ๋าโอ้ยแบรนด์ดีแท้
จัดไปหนึ่งสเต็ปลูกค้าได้ F อืมคิดว่าไม่มีตัวตนแล้วกัน
แรงเลอร์เฮ้ยแบรนด์ดีนะพี่เด้อ นอติก้า
เคที่ดอ ซี ซีครีมโฉมใหม่ อัปเกรดผิวใสกว่าเดิม ด้วย arbutin หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกปิดจุดด่างดำพร้อมกันแดดปาดเดียว
อเบอร์คาบี้ก็มี
เนื้อครีมหนังตัวเป็นเนิมผิวดูเนียนใส ออร่าให้สูงต้องเคที่ดอ ซี ซี Speed White เท่านั้น
ถึงน่ารักมากเลย
ถ้าสั่งมาทานที่บ้านจะดีกว่าไหม
เราไม่อยาก
ข้างนอกก็ได้
สงสารมัน
อยากกินก๋วยเตี๋ยวค้นหาร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้ฉัน
อ้าวมีคอกลมติด
อืม ดูดี เลือกดูร้านที่มีบริการจัดส่งได้เลย หาคำตอบให้ทุกคำถามด้วย Google
อืมเหมือนมัน
ซื้อมาใหม่ปะล่ะ
ไม่น่ารู้มันไม่เหมือนกันมันน่ะมันน่ารัก มันทะเลนี่ทะลึ่ง
ตอนนี้ผมถึงถึงสองตัวสามตัว พอโตปุ๊บอ้ายอ้ายอ้ายใส่
พอโตก็อย่าจับโยนออก
กรีดแตกเลยพอโตแล้ว
ปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ด อุ้ย <laughs> ไม่ได้คุยกับลูกค้าเลย พี่มาใครอยากได้เสื้อโปโลของลงใหม่นะเนี่ยเพิ่งลงเลย คนถามหาใน inbox กันรัวๆเลยนะคะ
ส่งฟรีด้วยนะนี่ ถูกขนาดนี้ ไม่เอาได้ไง ทนไหวเหรอ <laughs> คอมเมนต์ไม่ขึ้นบ่อยอ้วน กดหนึ่งให้หน่อยค่ะคุณพี่ คอมเมนต์ขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
แขนยาวมาให้ตัวนึง
อ้าวแถมแขนยาวไปอีกตายแล้วเลิศจังเลย
ย้อนโตดำกินมี แต่ก็อินดีและภูมิใจ
คลาไซส์เลยค่ะ รุ่นนี้คลาไซส์เลย มีทุกไซส์เลย
เพิ่นขอลาไปงานแต่ง
รีบอก
ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน
ฮูเดี๋ยวเปิดให้คลิปต่อไป
สะออน มื้อนี้สิคอนกับ
ตอนนี้ขาขายเสื้อโปโลก่อนนะคะ ของเพิ่งลง
เอามาปนให้อายได้กินนำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่าง
เฮ้ย ทอมมี่หลายตัวแล้วนะ อุ๊ย อุ๊ยกดหนึ่งให้เต็มเลย
นึกว่าอยู่โดดเดี่ยวแล้ว
อ๋อนึกว่าอยู่คนเดียว
ทอมมี่
คอกลมเข้าอาทิตย์หน้าค่ะ ตายแล้วของฉันลงกลางเดือน
แชป
แชปจ้ะแชป อาทิตย์หน้านะ ไม่รู้แหละ ใครไม่ซื้องอน
ทอมมี่
ทอมมี่ อุ้ยทอมมี่เยอะพี่
เอาเลย
แก๊ปแก๊ปแก๊ป ยีไลท์ให้หน่อย อ๋อโอเค คอมเมนต์ขึ้นอยู่ นึกว่าไลฟ์อยู่คนเดียว
ตัวนี้
รับ
ตบมือให้
พี่โป๊กเก้ เอาไป mini heart แค่นึกว่า คอมเมนต์ไม่ขึ้นเมื่อกี้ ส่งฟรีไปส่งฟรีไปโอ้แทบไม่ได้อะไรเลยพี่เชื่อป่ะเสื้อโปโลเนี่ย เอามาขายให้ลูกค้าแบบไปทำกำไรกันเลยนี่พูดจริงๆนะนี่
ทิมเบอร์แลนด์
Timberland รอรอรอได้จ้า กระสอบใหม่ก็มีนะคะแชปจ้ะ อุ้ย สวยจังเลยอ้วนตัวนี้ โปโล
ใช่
เหลืออีกกี่ลูกนี่เหลืออีกสี่ลูกนะทอมมี่อีกแล้วทอมมี่เยอะมาก อีปิอีปิอีปิ ทำไม
พอกูเต้นปุ๊บมันจะมองหน้ากูแบบนี้แหละ
มันห่วงไง
เบื่อว่ะ
ห่วงในความสวยของมึงไง
อย่างนี้เลย
ไม่ให้กูเต้นให้มันดูคนเดียวที่บ้าน
นี่ขนาดยกแค่นี้นะ
เออ
แล้วลูกมึงยกเท่าไหร่ลูกอะ ลูกยกสูงเลยนะ
เต้นหน้าหน้านิ่งด้วยนะเอมอ่ะ
จริงเหรอ
หน้านิ่งนะ
โป
โปโล
โล ไม่เห็นตอนเอ็นทำปากทำหน้าทำตา
เฮ้ยวอลคอมเนี่ย
อ้าววอลคอมโปโลตายแล้วใครแยกแบรนด์ขายโปโลอีกแล้วตัวนี้เอาไปซักเอาไปรีดนะโคตรเลิศ
ตัวนี้สวย
ลายวินเทจ
บานาน่า
โอ้ตั้งแต่เช้ามันยังไม่เห็นพูดเลยพูดออกมาด้านหน้าคำเดียว
เพื่อน
บานาน่า
แก๊ป
แก๊ปจากแกร็บ ไม่เมื่อกี้นึกว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นไม่ก็เลยเอาอีกเครื่องหนึ่งเข้าไปดูอ๋อเปล่าไม่มีใครเม้น มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะพี่รุ่นนี้ค่ะใส่เลยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย Adidas ค่ะตัวนี้ มีลายมีทั้งลายทั้งพื้นนะปนกันนะคุณพี่ไปแยกทำราคาเอานะคะ
อะไรเนี่ยแรก
สวยเนาะป้ายอีโคอีโคป้ายห้อย
โปโล
อืมอะไรวะนี่ โอ้ยบางลายก็แยกทำราคาได้นะคุณพี่ งานค่อนข้างดีเลยเนี่ย
โปโล
โปโลอีกแล้ว งองแงงงองแงง อ๋อกูรู้แล้วเมื่อกี้กูร้องเพลงไงมึงลูกค้าก็เลยออก <laughs>
เอช แอนด์ เอ็ม
ก็บ่เจอ สิเคยเจอ พี่ทักเป็ดไปแล้วนะคะทักเป็ดเนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยได้พูดไงพูดผิดเลย ทักเป็ด <laughs> ทักเป็ดไปแล้วโอเคคุณพี่ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาไปรวมยอดให้นะคะ
พลิกไม่ถูก กลับไปกลับมาไม่ถูก
อืมสกอตมีจ้ะรีบรีบเลยนะเนี่ยล็อตนี้ยังไหวอยู่นะสามห้านะคะ
ล็อตหน้าขึ้นราคานะ
ล็อตหน้าไม่ไหวแน่นอนตึงราคานี่ตึงจนหูตึงแล้วนะ
นี่ตึงจน
สกอตชายแทบไม่ได้อะไรเลยนี่
กระสอบก็ได้ใช้แล้วนะ
รีบเลยนะคะคุณพี่ ที่อื่นล่อไปสี่พันสี่พันห้าแล้วนะ จะหมดแล้ว ไอ้มุกไงใส่เต้นปูหนีบอีปิ <laughs> มามามาเสื้อโปโลเบอร์รองนะคะ สามพัน บาทเท่านั้นพี่จ๋าโปโลตัวนี้ มีแบรนด์ให้ลุ้นทำราคาทุกกระสอบนะเอาไปขายถูกๆขายเล่ๆได้เลยนะคุณพี่นะใครสนใจนะคะสั่งได้เลย
โปโล
โปโลโหยตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่อยู่เลยนะคะ อเมริกัน แคปหน้าจอเลยค่ะ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะมีแค่สี่ลูกนะคุณพี่ของมาน้อยนะคะ